สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1209 เรียกว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้อย่างต้วนหลิงเทียนถือเป็นบุคคลที่ร้อนแรงลือชื่อที่สุดในภูมิภาคเบื้องบนก็ว่าได้ไม่ว่าจะผู้ฝึกตนทั่วไปหรือเหล่าเซียนตมตะเสพลก็หยิบยกเขาเป็นหัวข้อสนทนากันแทบทุกวัน ดังนั้นแล้วหลังจากที่เซียนอมตะเสพลในจวนจดจำเฉินอี้หรูได้ก็ไม่ยากที่จะระบุตัวตนต้วนหลิงเทียนที่มากับเฉินอี้หรู ไฉนต้วนหลิงเทียนถึงมาที่นี่ได้ นั่นสิแถมดูท่าแล้วดูเหมือนจะมาหาติงอีเจียนพร้อมเฉินอี้หรูอีกด้วย ทันทีที่ต้วนหลิงเทียนมาพลังวิญญาณฟ้าดินก็เบาบางลงทันทีหรือการเปลี่ยนแปลงของพลังวิญญาณฟ้าดินจะเกี่ยวข้องกับมันกัน เจ้าถามข้าแล้วข้าจะไปถามใคร เหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหลายได้แต่ลอยร่างขึ้นมาชมดูเรื่องราวอยู่ห่างๆไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ต้วนหลิงเทียนสักเท่าไหร่ เพราะในบรรดาพวกมันนั้นที่ไร้กาจที่สุดก็เป็นแค่เซียนอมตะสะเพนห้าทันเท่านั้นเช่นนั้นแล้วต่อหน้าต้วนหลิงเทียนพวกมันย่อมไม่กล้าเหิมเกริมอะไร ต้องทราบด้วยว่าต้วนหลิงเทียนนู้นี้กระทั่งเซียนอมตะสะเพนห้า ทันของเผ่ามังกรอย่างตี้เฉินยังบีบคั้นให้คุกเข่าโขกหัวมาแล้ว แต่เซียนอมตะสะเพนห้าทันที่ไร้กาจที่สุดในหมู่พวกมันนั้นหากไปปะทะกับตี้เฉินล่าก็เกรงว่าคงได้ถูกทุบตีจนและอย่างที่ไร้ซึ่งหนทางตอบโต้ตี้เฉินได้เลยประหนึ่งหนอนแมลงอ่อนแอต่อหน้าตี้เฉินเท่านั้น พวกมันไม่กล้าแม้แต่จะแหยมตี้เฉินด้วยซ้ำแล้วพวกมันยังจะกล้าเหิมเกริมต่อหน้าต้วนหลิงเทียน เฮ้อ ภายใต้สายตาทุกคนอยู่ๆต้วนหลิงเทียนก็พ่นลมสบถเสียงเย็น ทันใดนั้นเจตนาฆ่าฟันพลันเอ้อเลินออกมาทั่วร่างยามจิตสังหารอำมหิตดังกล่าวเริ่มแผ่ซ่านครอบงำแผ่นฟ้าสภาวะคนคล้ายกลับกลายเป็นเทพสังหารกลิ่นอายพลังอันน่าเกรงขามเริ่มกดดันบีบคั้นไปในบรรยากาศพานให้เหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหลายโดยรอบหน้าเสียทันที ปง ต้วนหลิงเทียนย่ำเท้าลงก้าวหนึ่งความว่างเปล่าพลันปริแตกก่อนที่จะบังเกิดรอยร้าวของมิติแผ่กำจายออกไปกลางฟ้าดั่งใยแมงมุม และทันทีที่ต้วนหลิงเทียนก้าวออกมาด้วยทีท่าเกรี้ยวกราดทรงพลังเช่นนี้ติงอีเจียนก็น่าซีเสียขวัญทันทีบนใบหน้าของมันล้วนมีแต่ความหวาดกลัวและความตื่นตระหนกตกใจ และในหัวของติงอีเจียนก็หลงเหลือเพียงหนึ่งความคิดเท่านั้น นั่นคือหวังว่าขอเพียงมันกระทำตัวต้อยต่ำต่อหน้าผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้คนนี้แล้วอีกฝ่ายจะไม่ถือสาหาความที่มันเคยมีเรื่องมีราวกับเฉินอี้หรูอีก อย่างไรเมื่อ30 ปีก่อนมันกับเฉินอี้หรูก็สู้เสมอกันไม่มีใครได้เปรียบต่างก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมากมาย ในสายตาของมันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยนักเพียงขอโทษดีๆต้วนหลิงเทียนผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ก็สมควรเลิกแล้วต่อกันไม่คิดติดใจเอาความทำอะไรมันอีก อย่างไรก็ตามติงอีเจียนไม่เคยคิดเคยฝันเลย ต้วนหลิงเทียนมาที่นี่วันนี้ไม่ใช่เพราะคิดออกหน้าให้เฉินอี้หรูแต่เพื่อแก้แค้นให้สตรีนางหนึ่งยังเป็นสตรีหนึ่งในสตรีนับร้อยๆที่ตกตายหลังโดนมันย่ำยีขืนใจ บางทีมันอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าครั้งหนึ่งเคยย่ำยีสตรีนามชิวมู่ชิง ทว่าต้วนหลิงเทียนมาเพื่อสตรีนางนั้น เดียรัจฉาน ขณะที่ก้าวออกมาทั่วร่างของต้วนหลิงเทียนยิ่งมาก็ยิ่งระเบิดพลังเซียนต้นกำเนิดที่ผสานไว้ด้วยพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดอันน่าพรั่นพรึงวาจาที่กล่าวออกยังเยียบเย็นนัก อย่างน้อยๆในสายตาติงอีเจียนก็ช่างเยียบเย็นปานจะแช่ร่างมันให้กลายเป็นน้ำแข็ง ถึงแม้ว่าพื้นที่แถบนี้จะเป็นธารน้ำแข็งอุดมไปด้วยหิมะและความหนาวเย็น ทว่าความเยียบเย็นอันเป็นผลพวงของอำนาจแห่งธรรมชาติกลับไม่ทำให้มันรู้สึกหนาวแต่อย่างไรแต่ความเย็นชาที่แผ่ซ่านออกมาจากต้วนหลิงเทียนทั้งจิตสังหารเลือดเย็นนั่นทำให้มันรู้สึกราวกับหัวใจจะกลับกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง ฟ้าบ เสียงหอนของกระบี่กรีดฟ้าพลันดังขึ้นไม่ทราบในฝ่ามือต้วนหลิงเทียนปรากฏกระบี่สามตั้งแต่เมื่อไหร่และมันพุ่งออกไปตั้งแต่ตอนไหน หากทว่าหลังจากที่ตัวกระบี่พุ่งทะยานออกจากมือดั่งประกายแสงความเร็วของมันก็สูงล้ำเหลือเกินกระบี่แหวกทะลวงความว่างไปด้วยความเร็วสุดที่ติงอีเจียนจะตอบสนองใดได้ทันไม่มีเวลาแม้แต่จะให้มันตกใจ เรียกว่าก่อนที่จะได้รู้เรื่องราวอะไรกระบี่ก็บรรลุถึงเบื้องหน้าติงอีเจียนแล้ว ไม่ ก็ว่าที่ติงอีเจียนจะทันได้ตอบสนองสิ่งใดประกายกระบี่ที่พุ่งทะยานออกมาจากฝ่ามือต้วนหลิงเทียนก็จะโรที่หว่างคิ้วของมันเรียบร้อยจนถึงตอนนี้ติงอีเจียนยังทำได้แค่ร่ำร้องในใจเท่านั้น พริบตาต่อมา สึก เสียงเจาะทะลวงนุ่มทุ้มหนึ่งดังขึ้นเข้าหูทุกผู้คนเป็นกระบี่เจาะทะลุหว่างคิ้วปนทำลายดวงจิตของติงอีเจียนจนแหลก ถึงแม้จะเป็นเซียนอมตะสเพนที่ไร้ร่างเนื้อและมีรูปแบบร่างกายแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปหากแต่หว่างคิ้วของมันก็ยังเชื่อมต่อกับดวงจิตโดยตรงยามเมื่อถูกเจาะทะลวงแบบนี้ดวงจิตของมันย่อมแตกกระสลายยากที่จะรวมตัวกลับคืน ยิ่งไปกว่านั้นกระบี่ที่ต้วนหลิงเทียนยิงออกไปไม่เพียงแต่เจาะทะลวงจนทำลายดวงจิตของติงอีเจียนยังปะทุพลังกระบี่ดูร้ายปนทำลายวิญญาณที่แหลกเป็นเสี่ยงทั้งหมดของติงอีเจียงให้ป่นสลายไปไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยใดๆโดนแบบนี้ติงอีเจียนย่อมไม่มีทางรอดชีวิตไปได้ ซัวซัวซัว หลังจากที่ดวงจิตถูกทำลายวิญญาณป่นสลายร่างพลังงานของติงอีเจียนก็ดั่งเงาบุปผาในกระจกไม่ต่างเงาจันทร์กลางลำน้ำที่เลือนลับเมื่อแตกสลายก็หายสาบสูญไปจากสวรรค์โลกอย่างสิ้นเชิงไม่เหลือร่องรอยว่าเคยดำรงอยู่ ผู้ชมโดยรอบถึงกับเงียบไปไร้สำเนียง ในบรรดาเซียนอมตะเสพที่อาศัยอยู่ในจวนตอนนี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นตัวตนเซียนอมตะสเพนห้า ทันและพอจะมองเห็นเงากระบี่ของต้วนหลิงเทียนได้อย่างเลือนราง กระบี่นั่นพลังอานุภาพราวกับจะทะลวงฟ้าแหวกมิติทำลายได้ทุกสรรพสิ่ง นี่ใช่เคล็ดกระบี่อยู่ที่ใจขอบเขตที่3ของเคล็ดวิชาบำเพ็ญจิตเต๋ากระบี่สูงสุดที่เซียนกระบี่ฟงชิงหยางคิดค้นขึ้นในปีนั้นใช่หรือไม่ เซียนอมตะสเพนห้าทันทั้งหลายอดไม่ได้ที่จะหนาวสถานอยู่ในใจ ต่อให้เมื่อครู่เป็นพวกมันที่ไปเผชิญหน้ากับกระบี่ของต้วนหลิงเทียนต่อให้พวกมันจะโชคดีหนีตายมาได้แต่ก็ต้องบาดเจ็บสาหัสแน่นอน และหากต้วนหลิงเทียนส่งกระบี่บินออกมาอีกสัก 2-3 กระบี่พวกมันก็ทำได้แค่ยอมตายแต่โดยดีเพราะไม่มีหนทางจะปัดป้องได้เลย ว่ากันว่ายามที่ต้วนหลิงเทียนบีบคั้นให้ตี้เฉินเซียนอมตะสะเพน5ทันของเผ่ามังกรผู้นั้นคุกเข่าโขกหัวขอชีวิตต้วนหลิงเทียนได้สำแดงเคล็ดที่4ของยอดใจกระบี่เรียกว่ากระบี่ใจกระจ่างออกมายังใช้ออกด้วยกระบวนท่าในตำนานที่เซียนกระบี่ฟงชิงหยางในปีนั้นใช้งานจนโด่งดังกายกระบี่รวมหนึ่ง วันนั้นเห็นว่าพลังอานุภาพเทียบได้กับเซียนอมตะเสพล6ทัน ลำพังแค่กระบี่บินอันฉับไวเหลือเชื่อนั่น ก็มีพลังเข่นฆ่าเซียนอมตะสะเพน5ทันได้ง่ายๆแล้ว ข้าเชื่อว่าต้วนหลิงเทียนมิต้องลำบากอันใดมากมายเพียงสำแดงขอบเขตที่3ของยอดใจกระบี่เคล็ดกระบี่อยู่ที่ใจควบคุมกระบี่บินเข่นฆ่าเข้ามาจริงๆอย่าว่าแต่เซียนอมตะสะเพน4ทันเลยกระทั่งเซียนอมตะสะเพน5ทันยังไม่มีปัญญาจะรับนับประสาอะไรกับขอบเขตที่4ของยอดใจกระบี่ หลังจากฆ่าติงอีเจียนแล้วจิตสังหารที่เอ่อล้นออกมากาทั่วร่างต้วนหลิงเทียนก็สลายหายไปแรงกดดันอันน่ากลัวที่สะกดข่มบันในบรรยากาศก็เริ่มจางหายพอให้ทุกคนได้หายใจหายคออย่างโล่งอก เจ้าขอให้พักผ่อนอย่างสงบไปสู่ภพภูมิที่ดี ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกอย่างเงียบงันในใจก่อนที่จะหันหน้าไปมองขอบฟ้าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศทางเมืองชายแดนเขตตะวันตกที่ชิวมู่ชิงสมควรตกตายในปีนั้น ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะมิได้ง่ายดายอย่างที่พวกเราเข้าใจ ตอนนี้เองเหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหลายที่มาชมดูเริ่มรู้สึกว่าเรื่องราวตรงหน้าไม่น่าจะเป็นอย่างที่พวกมันคิดไว้แต่แรก เดิมทีพวกมันคิดว่าที่ต้วนหลิงเทียนมาวันนี้เป็นเพราะคิดล้างแค้นให้เฉินอี้หรูที่เคยมีเรื่องมีราวกับติงอีเจียนเมื่อ30 ปีก่อนเท่านั้น แต่ทว่าวันนั้นเฉินอี้หรูก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายเพียงติงอีเจียนขอขมาดีๆเรื่องก็น่าจะจบลงแค่นั้น แต่คำเดียรัจฉานที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกพร้อมด้วยจิตสังหารอันรุนแรงนั่นทำให้พวกมันตระหนักได้ทันทีว่าเรื่องราวหาได้ง่ายดายเพียงเท่านั้นไม่ เป็นไปได้หรือไม่ว่า ในฐานะที่เป็นเซียนอมตะสะเพนที่มารวมตัวบ่มเพาะในสถานที่เดียวกันพวกมันก็รู้ดีว่าลักษณะนิสัยของติงอีเจียนเป็นอย่างไรบางคนก็เริ่มคาดเดาอะไรบางอย่างได้แล้ว กลับกันเถอะ ขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนก็หันไปกล่าวคำกับเฉินอี้หรูก่อนที่ทั้งสองจะพุ่งร่างหายลับฟ้าไปทันทีมาไวไปไวดั่งสายลมนักพริบตาก็ไร้ซึ่งร่องรอยใดๆแน่นอนว่าในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกับเฉินอี้หรูเหินร่างจากมาทั้งคู่ไม่ได้มุ่งหน้าไปยังทิศใต้อันเป็นทิศทางที่ตั้งฐานที่มั่นชั่วคราวของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้แต่อย่างไรทว่าเลือกที่จะมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกแทน จนเมื่อยืนยันได้อย่างแน่ชัดแล้วว่าเหินร่างกันมาจนอยู่นอกระยะรับรู้ของผู้ใดและมั่นใจว่าไม่มีใครลอบสะกดรอยตามมาต้วนหลิงเทียนก็พาเฉินอี้หรูเหินตีวงโค้งอ้อมไปยังฐานที่มั่นชั่วคราวของเจ็ด ทวราเที่ยงแท้ทันที ที่ต้วนหลิงเทียนกระทำแบบนี้เพราะไม่อยากให้มีใครจับทิศทางที่เขากำลังมุ่งหน้าไปได้ เพราะสุดท้ายแล้วตอนนี้ทั้งเขาและเจ็ดทวราเที่ยงแท้ก็ไม่ต่างอะไรจากหนามตำตาเผ่ามังกร และตอนนี้เขากำลังจะกลับไปเข้าแดนลับเซียนกระบี่จึงไม่อยากให้เกิดเรื่องผิดพลาดอะไรขึ้นอีกจนทำให้พลาดการเข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่ไประหว่างเดินทางต้วนหลิงเทียนก็ได้จัดการอารมณ์ขุ่นมัวทั้งหลายออกไปและเริ่มให้ความสนใจไปยังเรื่องเข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่ จากที่ผู้เฒ่าพยากรณ์บอกไว้คนอื่นๆที่ถือครองกุญแจเข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่อยู่ได้ใช้กุญแจกันหมดแล้วทั้งสิ้นมีเพียงกุญแจในมือของผู้เฒ่าพยากรณ์ดอกเดียวเท่านั้นที่ยังไม่เปิดใช้งานจนเมื่อกุญแจดอกสุดท้ายเปิดใช้งานแล้วทางเข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่ถึงจะเปิดออกพร้อมๆกันทุกที่ แต่ไม่รู้ว่ากุญแจเปิดแดนลับเซียนกระบี่ที่ว่าตอนนี้มันอยู่ในมือผู้ใดบ้างไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเผ่ามังกรกับเผ่าหงฟ้าไม่เว้นกระทั่งเผ่าปีศาจจะมีด้วยหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนนั้นรู้เพียงกุญแจเปิดแดนลับเซียนกระบี่ไม่ได้อยู่ที่พวกเขาแค่ดอกเดียวยังมีดอกอื่นอีกด้วย แต่เขากับผู้เฒ่าพยากรณ์ก็ไม่รู้จริงๆว่าใครถือครองไว้บ้าง และตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็ไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆว่าสิ่งที่เรียกว่าแดนลับเซียนกระบี่นั้นไม่ใช่อะไรที่เซียนกระบี่ฟงชิงหยางสร้างขึ้นยิ่งไม่ได้มีชื่อเรียกว่าแดนลับเซียนกระบี่ด้วยซ้ำแต่เป็นเพียงแดนลับที่เซียนกระบี่ฟิงชายมีโอกาสได้เข้าไปเท่านั้นนามที่แท้จริงยัดถูกเรียกว่าแดนลับต่างสวรรค์ และในตอนนั้นตัวฟงชิงหยางเองก็ได้รับโชควาสนาจากแดนลับต่างสวรรค์ที่ว่าครั้งใหญ่ถึงทำให้สามารถอาศัยด่านพลังครึ่งเก้าเซียนตำตะแต่ฆ่าได้กระทั่งเซียนอมตะสะเพน8ทันมีพลังทัดเทียมกับเซียนอมตะสะเพน9ทัน และกุญแจเข้าสู่แดนลับต่างสวรรค์ก็ถูกส่งต่อกันมาในเจ็ดทวราเที่ยงแท้สุดท้ายก็ถึงมือผู้เฒ่าพยากรณ์ ด้วยเวลาที่ผ่านมานานเกินไปและไร้ผู้ใดได้เข้าไปอีกเลยทำให้ผู้เฒ่าพยากรณ์เองก็เข้าใจเรื่องราวผิดเพี้ยนไป มันจึงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแดนลับเซียนกระบี่ที่มันเข้าใจนั้นไม่ใช่อะไรที่เซียนกระบี่ฟงชิงหยางสร้างไว้แต่เป็นแค่แดนลับต่างสวรรค์ที่เซียนกระบี่ฟงชิงหยางมีโอกาสได้เข้าไปเท่านั้น อีกทั้งหลังจากเข้าไปแล้วฟงชิงหยางก็ได้ใช้ลูกเล่นกับกุญแจเล็กน้อยทำให้ไม่มีผู้ใดเปิดใช้งานกุญแจได้ตามแต่ใจอีกต่อไปและกลายเป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้ และกุญแจที่ว่ายังจงใจทิ้งไว้ให้ผู้นำเจ็ดทวราเที่ยงแท้โดยเฉพาะเพราะมีเพียงผู้สืบทอดนามพิรุณต่อจากฟงชิงหยางเท่านั้นถึงจะเปิดใช้มันได้ และตอนนี้ผู้สืบทอดนามหมอกพิรุณก็ได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่ได้รู้เลยว่าสิ่งที่เขาเข้าใจว่ามันคือแดนลับเซียนกระบี่นั้นไม่ใช่แดนลับที่เซียนกระบี่ฟงชิงหยางทิ้งมรดกไว้ให้เขาแต่อย่างไร เขายังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ว่าสถานที่เขากำลังจะเข้าไปก็คือแดนลับต่างสวรรค์ที่ฟงชิงหยางเคยมีโอกาสได้เข้าไปแสวงโชครวมถึงกุญแจที่จะเปิดแดนลับเซียนสวรรค์นั้นแต่ละดอกยังอยู่กันคนละระนาบโลกียะด้วยซ้ำ กล่าวอีกอย่างได้ว่าในระนาบโลกียะแห่งนี้ดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าไม่มีกุญแจดอกที่สองอยู่ในมือใครอีก กุญแจดอกที่สองที่สามที่สี่ และดอกอื่นๆอยู่ในระนาบโลกียะอื่นๆและต้วนหลิงเทียนก็ยังอาจรู้ได้เลย ว่าหนึ่งในกุญแจที่จะเปิดเข้าสู่แดนลับเซียนสวรรค์นั้นมันอยู่ในระนาบโลกียะที่มีดาวโลกอันเป็นดาวบ้านเกิดของเขาตั้งอยู่ในระนาบโลกียะแห่งนั้นด้วย กล่าวได้ว่าทันทีที่กุญแจถูกเปิดใช้ทางเข้าสู่แดนลับต่างสวรรค์ในระนาบโลกียะทั้งหลายจะถูกเปิดออกพร้อมกัน นามแดนลับเซียนกระบี่นั้นไม่ได้มาจากการตั้งชื่อของเซียนกระบี่ฟงชิงหยางแต่อย่างใดทว่าเป็นชนรุ่นหลังของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้เรียกหากันไปเอง ตอนนั้นเป็นเซียนกระบี่ฟงชิงหยางมีโชคได้เข้าสู่แดนลับต่างสวรรค์โดยบังเอิญและยังได้รับวาสนาบางประการจากด้านในจนทำให้พลังฝีมือก้าวหน้าถึงขั้นสถานแดนดิน ทุกสิ่งภายในแดนลับต่างสวรรค์ล้วนไม่มีใดเกี่ยวของกับฟงชิงหยางและไม่ใช่อะไรที่จะควบคุมได้อีกด้วย ไม่ว่าต้นหลิงเทียนเข้าไปจะประสบเคราะห์หรือจะได้โชคทั้งหมดล้วนไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของฟงชิงหยางแม้แต่นิดเดียว ที่ฟงชิงหยางกระทำได้ก็คือมอบกุญแจเปิดทางเข้าแดนลับไว้ให้เท่านั้น แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนย่อมไม่รู้อะไรเลย ตอนนี้เขารวมถึงคนอื่นๆในเจ็ด ทวาราเที่ยงแท้ล้วนพากันคิดว่าแดนลับเซียนกระบี่เป็นสิ่งที่ฟงชิงหยางสร้างขึ้นและมีมรดกที่เหลือของฟงชิงหยางอยู่ในนั้น หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนกับเฉินอี้หรูออกจากจวนบ่มเพาะของเหล่าเซียนตมตะเสพล ฟุบ เหล่าเซียนตมตะเสพลยังไม่ทันได้แยกย้ายสลายตัวก็ได้ยินเสียงแหวกสายลมหนึ่งแว่วดังขึ้นมองไปก็พบร่างหนึ่งผุดโผล่ขึ้นในอากาศว่างเปล่าเป็นชายวัยกลางคนผู้หนึ่งทั่วร่างแผ่พลังกดดันไร้สภาพอันน่าเกรงขาม ใต้เท้าตี้ห้วน แทบจะทันทีที่ชายวัยกลางคนผู้นี้ปรากฏตัวเซียนอมตะสะเพนห้าทันคนหนึ่งก็รีบยืนตัวตรงโค้งคานวะทักทายชายวัยกลางคนอย่างนอบน้อมทันที ใต้เท้าตี้ห้วน ตอนนี้เองความสนใจของเหล่าเซียนอมตะสะเพนคนอื่นๆก็พลอยถูกผู้มาใหม่ดึงไปด้วย ท่านผู้นี้คือผู้อาวุโสสูงสุดของเผ่ามังกรตี้ห้วน ตอนนี้เองเซียนอมตะสะเพนห้าทันที่โค้งคานวะตี้ห้วนด้วยเคารพก็เร่งกล่าวผ่านพลังบอกสหายเซียนอมตะเสพลรอบๆใต้เท้าตี้ห้วน และทันทีที่วาจาเซียนอมตะสะเพนห้าทันล่วงรู้ถึงหูเหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหมดพวกมันก็พากันตื่นตระหนกตัวเกรงไปตามๆกัน พวกมันอาจไม่เคยพบเคยเจอตี้ห้วน ทว่านามนี้กลับดังประหนึ่งฟ้าร้องในหูของพวกมันก็ว่าได้พวกมันรู้ดีว่าเจ้าของนามคืออาวุโสสูงสุดเผ่ามังกรเซียนอมตะสะเพนเจ็ดทัน เมื่อไม่นานมานี้เซียนอมตะสะเพนห้าทันของเผ่ามังกรตี้เฉินที่ถูกต้วนหลิงเทียนบีบคั้นให้คุกเข่าก้มหัวร้องขอเมตตาก็คือลูกชายมันนี่เอง ผู้น้อยขอคารวะใต้เท้าตี้ห้วน เป็นเกียรติที่ได้พบใต้เท้าตี้ห้วน พอเหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหลายทราบอัตลักษณ์ชายวัยกลางคนผู้มาใหม่แล้วก็เร่งประสานมือคารวะทักทายด้วยความเคารพทันที ไม่ใช่เพราะฐานะอีกฝ่ายเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของเผ่ามังกรแต่เพราะอีกฝ่ายคือเซียนอมตะสะเพนเจ็ด ทัน เผชิญหน้ากับการทักทายมากคารวะจากเหล่าเซียนตมตะเสพลโดยรอบตี้ห้วนไม่ได้นำพาหางตายังไม่เหลือบแล มันเพียงมองไปยังเซียนอมตะสเพนห้าทันคนแรกที่คารวะทักทายพลางถามออกมาไม่รีบไม่ร้อนว่ามิใช่เจ้าบอกว่าต้วนหลิงเทียนอยู่ที่นี่หรือไรคนเล่า เสียงกล่าวถามของตี้ห้วนฟังแล้วก็ไม่ค่อยสบายหูสักเท่าไหร่ ตี้ห้วนมานี่ได้เพราะได้รับแจ้งจากเซียนอมตะเสพลห้าทันเบื้องหน้า ทว่าตอนนี้หลังสำนึกเทวะของมันแผ่ออกไปตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของจวนกลับไม่พบร่องรอยใดๆของต้วนหลิงเทียนเลยทำให้มันรู้สึกเสมือนถูกหลอก ใต้เท้าตี้ห้วนต้วนหลิงเทียนไปแล้วขอรับ มันมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกพลังฝีมือข้าไม่สู้มันจึงกลัวว่ามันจะรู้ตัว เลยมิได้ติดตามไป เซียนอมตะสเพนห้าทันเร่งกล่าวตอบออกมาอย่างไม่กล้ารอช้าและด้วยกลัวว่าตี้ห้วนจะเข้าใจอะไรผิดยังเร่งอธิบายเสริมว่าเรื่องต้วนหลิงเทียนเคยมาที่นี่ แต่ตอนนี้มันจากไปทางทิศตะวันออกทุกคนที่อยู่สามารถเป็นพยานให้ข้าน้อยได้ ยิ่งไปกว่านั้นข้าน้อยไหนเลยจะกล้าหลอกลวงใต้เท้าตี้ห้วน ดีหากข้าตามไปจนเจอตัวมัน เจ้าจักได้รับรางวัลอย่างงาม สองตาตี้ห้วนทอประกายสว่างวาบขณะกล่าวพร้อมกันนั้นมันคลายกลายเป็นสายลมหอบหนึ่งพัดกันโชกหายไปในอากาศว่างเปล่าต่อหน้าต่อตาเหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหมด รวดเร็วยิ่ง นี่น่าหรือความเร็วของเซียนอมตะสเพนเจ็ดทัน เหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหลายพอได้เห็นร่างตี้ห้วนอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาก็อดบังเกิดความตื่นตาตื่นใจไม่ได้ เพราะถึงแม้พวกมันจะเป็นเซียนอมตะสเพน แต่พวกมันก็ไม่ค่อยได้พบเจอตัวตนขอบเขตเซียนเอมตะสพลเจ็ดทันเลย ในแวดวงเซียนอมตะสเพนนั้นตัวตนขอบเขตเซียนเอมตะสพลเจ็ดทันนับว่าหาได้ยากยิ่งจึงมีฐานะสูงส่งในสายตาเซียนอมตะสเพน เรียกว่าสำหรับเซียนอมตะเสพลทั่วไปแล้วการได้เห็นตัวตนที่สามารถรอดชีวิตถึงขอบเขตเซียนอมสเสเพลเจ็ดทันแทบไม่ต่างอะไรจากผู้ศรัทธาได้แลเห็นรูปปั้นแทนตัวเทพเจ้าที่พวกมันนับถือเลย และความจริงก็พิสูจน์ได้ว่าต้นหลิงเทียนฉลาดเลือกจริงๆที่ใช้เส้นทางอ้อมกลับฐานที่มั่นชั่วคราว หาไม่แล้วเดินทางไปได้ไม่ทันไรก็ต้องถูกตี้ห้วนไล่ทันแน่นอน ตอนนี้ให้ต้นหลิงเทียนใช้ออกด้วยทุกสิ่งแต่ก็ไม่อาจมีพลังเหนือเซียนอมตะสเพนหกทันได้ย่อมไม่อาจเทียบกับเซียนอมตะสเพนเจ็ดทันอย่างตี้ห้วนได้เลย เผชิญหน้ากับตี้ห้วนก็เสมือนพาตัวไปเป็นปลาบนเขียงที่ทำได้แค่รอให้ตี้ห้วนแล่สับณยอดเขาไร้นามฐานที่มั่นชั่วคราวของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ อาจารย์ลุงพยากรณ์เรื่องของข้าได้สสางเรียบร้อยแล้วหากคนอื่นพร้อมก็สามารถจัดการเรื่องเปิดแดนลับเซียนกระบี่ได้เลย หลังกลับมาถึง ต้วนหลิงเทียนที่ทนรอไม่ไหวแล้วก็มาพบผู้เฒ่าพยากรณ์ทันที เขาต้องการเข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่นัก และคนอื่นที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวเมื่อครู่ก็คือผู้สืบทอดเจ็ดทวาราเที่ยงแท้คนอื่น ตอนนี้ผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่3จอมเผด็จการอย่างกูลี่และผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่4ทมินได้ตกตายลงด้วยน้ำมือของผู้ที่คาดว่าน่าจะมาจากเผ่ามังกรไปแล้ว ทำให้ผู้สืบทอดเจ็ดทวาราเที่ยงแท้ที่เหลืออยู่ก็มีแค่6คนเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนมู่อีอีเฟิงเทียนหูหานเฉวียนในหนานกงเฉินและหนานกงยี่ เอาล่ะ ผู้เฒ่าพยากรณ์ย่อมสัมผัสได้ถึงความกระตือรือร้นของต้วนหลิงเทียนที่จะเข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่ชัดดีจึงตอบตกลงและรีบไปจัดการทันที ราวหนึ่งเค่อต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ได้รับฟังคำของผู้เฒ่าพยากรณ์ ค้นหาสถานที่ลับตาคนเพื่อเปิดทางเข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่ ไม่นานทุกคนก็พากันเหินร่างออกจากยอดเขาโดยมีเขานำไปทั้งหมดมุ่งหน้าไปยังตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มคนที่ออกเดินทางไปคราวนี้นอกจากผู้สืบทอดทวราเที่ยงแท้รุ่นนี้แล้วก็มีผู้เฒ่าพยากรณ์เคอเออการหรูเยี่ยนกับชิงหัวรวมถึงสอง ข้ารับใช้ติดสอยห้อยตามมาด้วย อย่างไรก็ตามแดนลับเซียนกระบี่นั้นเหมือนจะเข้าได้ก็แค่ผู้สืบทอดเจ็ดทวาราเที่ยงแท้เท่านั้น ผู้เฒ่าพยากรณ์ ระหว่างเดินทางการหรูเยี่ยนก็หันไปมองถามผู้เฒ่าพยากรณ์แดนลับเซียนกระบี่แห่งนี้ข้าเข้าไปด้วยไม่ได้จริงๆเหรอ กล่าวไปเรื่องที่ผู้ใดจักได้เข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่นั้นล้วนขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้นำเจ็ดทวาราเที่ยงแท้เรา ชายชรากล่าวตอบพลางมองใบไปทางต้วนหลิงเทียน ทันใดนั้นการหรูเยี่ยนก็หันขวับไปมองจ้องต้วนหลิงเทียนทันที เจ้าเข้าไปไม่ได้ ก่อนที่การหรูเยี่ยนจะทันได้แย้งอะไรต้วนหลิงเทียนก็อธิบายออกมาก่อนจากคำเตือนที่สืบทอดต่อกันมาในบันทึกเจ็ดทวาราเที่ยงแท้บอกไว้ว่าผู้ที่คิดจะเข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่อย่างน้อยๆต้องบรรลุพลังฝึกปรือเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนหาไม่แล้วก็เหมือนเข้าไปหาที่ตายคำเตือนนี้ยังเป็นอาวุโสฟงชิงหยางลงบันทึกไว้ด้วยตัวเอง เมื่อต้วนหลิงเทียนให้เหตุผลออกมาก็ทำให้การหรูเยี่ยนรู้สึกเสมือนวาสนาได้หลุดลอยห่างไปนับหมื่นพันลี้ หลังจากที่พรสวรรค์รากวิญญาณของการหรูเยี่ยนได้ถูกต้วนหลิงเทียนช่วยยกระดับความเร็วในการบ่มเพาะของนางก็เพิ่มขึ้นมาก อนิจจาต่อให้ความเร็วในการบ่มเพาะของนางจะรวดเร็วและเหลือเชื่อเพียงใดแต่ด้วยระยะเวลาที่มีจำกัดพลังฝึกปรือนางก็เพิ่งบรรลุถึงเซียนสวรรค์6เปลี่ยนเท่านั้นยังห่างจากเซียนสวรรค์7เปลี่ยนอยู่เล็กน้อย ทำให้หลังได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนการหรูเยี่ยนก็น่าซึมไปทันทีแววตายังฉายออกมาถึงความผิดหวัง แน่นอนว่านางก็ไร้คำใดจะกล่าว เพราะตอนนี้หลังได้ฟังคำเตือนที่ตกทอดมาของอาวุโสฟงชิงหยางจากปากต้วนหลิงเทียนอย่าว่าแต่ต้วนหลิงเทียนจะไม่ปล่อยให้นางเข้าไปเลยต่อให้ต้วนหลิงเทียนปล่อยให้นางเข้าไปได้ไม่ว่าอะไรตัวนางก็ไม่กล้าเสี่ยงเข้าไป ผู้ที่พลังฝึกปรือไม่ถึงเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนคิดเข้าแดนลับเซียนกระบี่ก็เหมือนไปตาย แม้นางอยากเข้าแดนลับเซียนกระบี่เพื่อไปแสวงโชควาสนาเพียงใดแต่พอได้ยินว่าอย่างนางเข้าไปก็เหมือนไปตาย นางก็ปัดเป่าความคิดเข้าไปทันที เทียบกับชีวิตแล้วโอกาสทั้งโชควาสนาที่มองไม่เห็นและไม่อาจจับต้องได้เหล่านั้นแทบไม่มีค่าอะไร เพราะสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือมีชีวิตอยู่ หากไม่มีชีวิตก็ไม่เหลืออะไร นายท่านแล้วข้าสามารถเข้าไปได้หรือไม่ขอรับ เฉินอี้หรูมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาคาดหวังพลางถามด้วยการส่งเสียง อาจารย์ลุงพยากรณ์กล่าวว่าอายุของผู้ที่จะเข้าสู่แดนลับเซียนกระบี่นั้นสมควรถูกจำกัดเอาไว้มีให้เกิน100 ปี ต้วนหลิงเทียนพูดกล่าวตอบผ่านพลังแต่ทั้งหมดก็แค่คำบอกเล่าสืบต่อกันมา รอให้แดนลับเซียนกระบี่เปิดออกแล้วเจ้าลองเข้าไปดูก็ได้ หากได้ก็ไม่แน่ว่าเจ้าอาจจะพบโชควาสนาของตัวเองเช่นกัน ต้วนหลิงเทียนไม่เคยตระหนี่กับคนของตัว ถึงเฉินอี้หรูจะเพิ่งติดตามเขาไม่นานแต่อีกฝ่ายก็ได้ลั่นวาจาสาบานต่อทันสวรรค์99ไปแล้วเขาก็ไม่คิดสงสัยในความภักดีของเฉินอี้หรูอีก หากเฉินอี้หรูสามารถเข้าไปในแดนลับเซียนกระบี่ได้เขาก็ไม่คิดกีดกันอีกฝ่าย ขอบพระคุณนายท่าน เฉินอี้หรูกล่าวขอบคุณออกมาจากใจแววตายังทอประกายเจิดจ้าฉายให้เห็นถึงแสงแห่งความหวัง ด้วยได้ยินคำนี้จากปากนายตัวเองทำให้มันตื้นตันเป็นที่สุด ย่อมเป็นเรื่องประเสริฐหากมันมีโอกาสแสวงหาความก้าวหน้า ถ้าเข้าไม่ได้มันก็ได้แต่ทำใจเพราะอายุมันก็เกินจริงๆเอาตรงนั้นเป็นไร หลังเดินทางมุ่งหน้าสู่ตะวันออกเฉียงเหนือมาสักพักในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็ต้องตาพึงใจหุบเขาน้ำแข็งแห่งหนึ่ง มองไปยังน้ำแข็งมหึมาที่ก่อตัวเป็นภูเขานี้ต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ทันที ว่าน้ำแข็งเหล่านี้มันสมควรดำรงอยู่มานานนับพันปีกระทั่งอาจจะหลายพันปี ยิ่งไปกว่านั้นสภาพแวดล้อมโดยรอบของหุบเขาน้ำแข็งแห่งนี้ก็ลี้ลับนักหมอกขาวแน่นหนาลงต่ำปกคลุมทุกสิ่งไว้มองจากไกลๆแล้วก็ไม่อาจแลเห็นใดได้นอกจากหิมะที่ตกกระหน่ำผู้คนทั่วไปหากเหินบินผ่านมาจากบนฟ้าถ้าไม่ได้ใช้สำนึกเทวสอดส่องตรวจสอบเกรงว่าคงไม่อาจค้นหาหุบเขาน้ำแข็งแห่งนี้ได้พบ ที่นี่นับว่าไม่เลวเลย ผู้เฒ่าพยากรณ์เหลือบมองที่ทางรอบๆพักหนึ่งก็อดพยักหน้าไม่ได้นับว่าต้วนหลิงเทียนเลือกทำเลได้ดีทีเดียว ส่วนคนอื่นๆนั้นก็ไม่ได้คัดค้านหรือมีความเห็นอะไร หลังเข้ามาในหุบเขาน้ำแข็งแล้วต้วนหลิงเทียนกับพรรคพวกก็เสมือนจมหายไปในหมอกขาวยากที่ใครจะมองผ่านมาเห็นคนได้ ในกล่องใบนี้มีกุญแจเปิดแดนลับเซียนกระบี่ที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น หลังมาถึงส่วนลึกของหุบเขาน้ำแข็งผู้เฒ่าพยากรณ์ก็หยิบกล่องสีดำหนึ่งค่อยเอ่ยขึ้นว่า ตัวกล่องนั้นมีอาคมสลักจารึกเอาไว้ อีกทั้งยังลือกันว่าอาวุโสฟงชิงหยางเป็นผู้เหลือทิ้งไว้ด้วยตัวเอง กล่าวไว้ว่ามีเพียงผู้สืบทอดทวาราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งหมอกพิรุณคนเดียวที่จะสามารถเปิดมันออกได้ สำหรับวิธีการเปิดมันข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เจ้าต้องลองดูเอง ผู้เฒ่าพยากรณ์กล่าวถึงตรงนี้ก็ยื่นกล่องสีดำให้ต้วนหลิงเทียน